เนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ของงาน
งานบุญวันออกพรรษา
ธรานี
พี่น้องท่าปลาบ้านเรามีงาน
ให้กับท่านกิติการครับพร้อมกันอ่านะครับดูแล
เฮฮาแห่ผีตลก
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์พร้อมแล้วสวมลงไปครับ
เฮฮาแห่ผีตลกหนึ่งเดียวในโลกอำเภอท่าปลา งานบุญวันออกพรรษาพี่น้องท่าปลาบ้านเรามีงานเฮฮาแห่ผีตลก เฮฮาแห่ผีตลกหนึ่งเดียวในโลกอำเภอท่าปลา
บ่ว่าคนเฒ่าคนแก่ ตึงป้อตึงแม่เฮามาจ้วยกัน ต้นกุกกล้วยอ้อยนำมาตกแต่งศาลาเป็นป่าหิมพานต์
ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่ เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา
รวมจิตนามมันนางพญาจะลิมหาลาผาเลือดรวมใจ รวมจิตนามมันนางพญาจะลิมหาลาผาเลือดรวมใจ ท่าปลาไม่ไกลไม่ไกล
ท่าปลาไม่ไกลไม่ไกล
จะพาน้องไปอำเภอท่าปลา
ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่ เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่ครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวัน
แสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา
ประวัติศาสตร์อีกทั้งตำนานมะม่วงหิมพานต์ของดีบ้านเราปลาซิวแก้วและผลไม้นานาทุเรียนนางพญาเราก็ไม่อายเขามีเขื่อนดินและเขื่อนสิริกิติ์
มีเขื่อนดินและเขื่อนสิริกิติ์
หล่อเลี้ยงชีวิตท่าปลาบ้านเรา
ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา
ศิลปะและวัฒนธรรมประเพณีงดงามผู้คนมีน้ำใจ ธรรมชาติป่าไม้สมบูรณ์ช่วยเหลือเกื้อกูลมีจิตผ่องใส ออกพรรษาเราแห่ผีตลก
ออกพรรษาเราแห่ผีตลก
หนึ่งเดียวในโลกดังทั่วเมืองไทย
ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา
รวมจิตนามมันนางพญาจะลิมหาลาผาเลือดรวมใจ รวมจิตนามมันนางพญาจะลิมหาลาผาเลือดรวมใจ ท่าปลาไม่ไกลไม่ไกล
ท่าปลาไม่ไกลไม่ไกล
จะพาน้องไปอำเภอท่าปลา
ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิด น้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่ เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา
รางวัลชนะเลิศค่ะของการประกวดนางงามวัฒนธรรมของอำเภอท่าปลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับรางวัลชนะเลิศ นางงามวัฒนธรรม ได้แก่
ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข
หมายเลข หมายเลขหกค่ะ นางสาวปริศนางอินมูลค่ะ
ประวัติศาสตร์อีกทั้งตำนานมะม่วงหิมพานต์ของดีบ้านเราปลาซิวแก้วและผลไม้นานาทุเรียนนางพญาเราก็ไม่อายเขามีเขื่อนดินและเขื่อนสิริกิติ์
มีเขื่อนดินและเขื่อนสิริกิติ์
หล่อเลี้ยงชีวิตชาวปลาบ้านเรา
ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่ เพราะแผ่นดินนี้ท่าปลาบ้านเรา
ศิลปะและวัฒนธรรมประเพณีงดงามผู้คนมีน้ำใจ ธรรมชาติป่าไม้สมบูรณ์ช่วยเหลือเกื้อกูลมีจิตผ่องใส ออกพรรษาเราแห่ผีตลก
ออกพรรษาเราแห่ผีตลก
หนึ่งเดียวในโลกดังทั่วเมืองไทย
ดินแดนแสนสุขอุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา ดินแดน
อุราสนุกสนานเฮฮาท่าปลาบ้านเรา รักกันไว้เถิดน้องพี่ รักกันไว้เถิดน้องพี่เพราะแผ่นดิ
นี้ท่าปลาบ้านเรา
ม่วนใจกำอู้ม่วนหูกำจา อำเภอท่าปลา ปีน้อง มีผักเต็มซา มีป่าเต็มคอง เจ้าปีนายน้อง อยู่ม่วนกินหวาน แผ่นดิน งดงามเตียงเต้า ท่าปลาบ้านเฮา ใจบุญสุนตาน นอเจ้าป้อนอ จะไขเพลงซอไว้เพียงนี้ก่อน
ส่งมอบสัญลักษณ์ครับ ขอเสียงปรบมือครับผม
แยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยน้องและสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นละคนอยู่หน้าเฮือน บ่เห็นหน้าอายมองได้ตำหูมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมาดี ละอีแม่ ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้น มันก็ มันฟิน จังเลย
ม่วนใจกำปู ม่วนหูกำจา อำเภอท่าปลา ปีน้อง มีผักเต็มตา มีป่าเต็มห้อง เจ้าพี่นายน้องอยู่ม่วนกินหวาน แผ่นดิน งดงามเตียงเต้า ท่าปลาบ้านเฮาใจบุญสุนตาน นอ เจ้าพ่อนอจะไขเพลงคลอไว้เพียงนี้
ขอบคุณความสุขที่มอบให้กับพวกเรา ชาวอำเภอท่าปลา
ก็ขอบคุณขอบคุณเครือข่ายที่ในการสนับสนุนในการจัดงาน
ครับ ผม ครับผม
มหกรรมของดีอำเภอท่าปลาครั้งที่แปดประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ได้แก่
ครับขอขอบคุณครับนายกิติการทองแตงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาเลือด
กองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์
ขอบคุณกองทุน ขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อุตรดิตถ์ ขอบคุณเขื่อนสิริกิติ์
ขอบคุณสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลา
ขอบคุณชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอท่าปลา
ขอบคุณอปททั้งเก้าแห่งของอำเภอท่าปลา
และขอบคุณเครือข่ายโอท็อป อำเภอท่าปลาโดยสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอท่าปลาและที่จะขาดไม่ได้ครับ ขอบคุณหัวเรือใหญ่ครับเป็นศูนย์กลางของการจัดงานศูนย์กลางของการรวมใจคนท่าปลาศูนย์รวมของการรวมใจทุกองค์กร ทุกแห่งในอำเภอท่าปลานายจักรพันธ์สุวรรณภักดีนายอำเภอท่าปลา
ครับสำหรับ คณะเราทีมสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาผมนายดนัยอุทรัพย์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลา
ผมสมใจธรรมใจ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาและ
พร้อมด้วย
ครับผมศิริวัฒน์จันทะเลขานุการสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลา
ผมไตรรงค์อินทจันทร์ครับครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมครับ
พร้อมด้วยอาจารย์วรรณะเพชรจักรช่างภาพของทีมเราครับเป็นที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาก็สำหรับวันนี้ทีมเราต้องขอกล่าวคำว่าสวัสด
ขอบคุณ
ี
และสวัสดีครับ
ครับ